โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม เสนอ ปฏิทินสิ้นกันยาคราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย วางปากกาอำลาศิษย์มิตรหญิงชาย ดั่งเรือจ้างวางพายไกลจากกัน ประวัติคุณครูประยูรลำยงหอม นางประยูรลำยงหอม เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสอง บ้านส้มป่อย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ สมรสกับนายประยุทธ์ลำยงหอม ซูเปอร์ไวเซอร์อาวุโส บริษัท Property Care and Service ประเทศไทย จำกัด มีบุตรหนึ่งคน คือ นายปริศนพลลำยงหอม การศึกษาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันทำงานประจำตำแหน่งวิศวกร ที่บริษัทยามาฮ่ามอเตอร์ประเทศไทย จำกัด ประวัติการศึกษา คุณครูประยูรลำยงหอม จบการศึกษาชั้นประถมศึกษา ป เจ็ด รุ่นสุดท้าย ที่โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม รุ่นสุดท้าย ที่โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า รุ่นสุดท้าย ที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาชั้นสูง ปกสสูง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ จบปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกโสตทัศนศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโทคณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านดู่ ตำบลดู่ อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ ได้สองปี และขอย้ายกลับภูมิลำเนาในอำเภอราศีสไลย สปจ.ศรีสะเกษ ได้มีคำสั่งย้ายให้มาปฏิบัติหน้าที่ครู ที่โรงเรียนบ้านเมี่ยงแคนดวน ตำบลไผ่ อำเภอราศีสไลย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบแปด ได้รับคำสั่งจากสปจ.ศรีสะเกษให้มาปฏิบัติหน้าที่ครูที่โรงเรียนบ้านบึงหมอก ตำบลส้มป่อย ตามคำร้องขอย้ายของตนเอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการแต่งตั้งให้เลื่อนวิทยาฐานะครู ตำแหน่งวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สาขาคณิตศาสตร์ และต่อมาได้รับคำสั่งย้าย ตัดโอนตำแหน่งจากโรงเรียนบ้านบึงหมอก มาประจำตำแหน่งใหม่ที่โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน รวมอายุการรับราชการครูจำนวน สามสิบสาม ปี ห้า เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช และเหรียญบำเหน็จแห่งการรับราชการ เหรียญจักรพรรดิมาลา ตลอดระยะเวลาที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนในโรงเรียนต่างๆ และที่โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม คุณครูประยูรลำยงหอม ได้ตั้งใจสอนนักเรียนเป็นอย่างดีสม่ำเสมอ ด้วยความรักและเมตตาต่อศิษย์ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละกำลังกาย กำลังทรัพย์ อุทิศตน จนทำให้โรงเรียนได้รับการยกย่องจากสังคมภายนอก ด้านวิชาการ ด้านกีฬา ด้านระเบียบวินัย คุณครูประยูรลำยงหอม เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการสอนนักเรียน โดยเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ด้วยความที่ชอบในด้านนี้เป็นพิเศษ ทั้งที่ไม่ได้จบวิชาเอกเหล่านี้โดยตรง แต่จะเรียนรู้เพิ่มเติม และฝึกฝนทำการสอนนักเรียนในความรับผิดชอบ และนำนักเรียนไปแข่งขันความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จนได้รับรางวัลระดับแนวหน้าอยู่เสมอ และโดยล่าสุด ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ที่สพป.ศรีสะเกษเขตสอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ชั้นป หก และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมโครงงานคณิตศาสตร์ นอกจากนี้ คุณครูประยูรลำยงหอม ยังทำหน้าที่ร่วมกับชุมชนด้วยดีเสมอมาในกิจกรรมต่างๆ พร้อมเป็นที่ปรึกษาร่วมกับคณะผู้นำชุมชน ด้วยความศรัทธาและเสียสละ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน วันเกษียณเวียนมาน่าใจหาย เกียรติภูมิมิได้เลือนลางไป ปรากฏความภาคภูมิใจชั่วนิรันดร์
เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรง นี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน
ประวัติส่วนตัว คุณครูสุวรรณกองแก้ว ครูน้อย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด บิดาชื่อนายผิวมณีพันธ์ มารดาชื่อนางเมียงมณีพันธ์ ภูมิลำเนา บ้านดู่ ตำบลดู่ อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ คู่สมรส นายบัวเงินกองแก้ว ประกอบอาชีพช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านส้มป่อยหมู่ที่สอง มีบุตรด้วยกันสองคนคือ นางสาวณัฐธิดากองแก้ว จบการศึกษาปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาประวัติศาสตร์ ปัจจุบันประกอบอาชีพค้าขาย บุตรคนที่สอง นายวราวุฒิกองแก้ว จบการศึกษาปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกดนตรีสากล จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ระดับปริญญาโท ศิลปกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาดุริยางคศิลป์ตะวันตก จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการครู โรงเรียนสุวรรณพลับพลา ที่กรุงเทพมหานคร ประวัติการศึกษา นางสุวรรณกองแก้ว จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านคล้อ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม ที่โรงเรียนกันทรารม จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่วิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ หรือมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ในปัจจุบัน วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิตเอกสังคมศึกษา จบปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน วันที่ สามสิบ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ บรรจุเข้าทำงานในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองบัวทอง สปอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านหนองหมีหัวดงประชาวิทยาคาร สพปราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านส้มป่อยส้มป่อยวิทยาเสริมจนถึงปัจจุบัน รวมอายุรับราชการ สามสิบเจ็ด ปี ตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปีของการเป็นครูที่ต้องสร้างคนนั้น ต้องใช้ความอดทน ความขยันทุ่มเท ความเสียสละ ความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่สูงมาก ทุกวันของการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการ จะมีความตั้งใจ มุ่งมั่น อดทน อุทิศกำลังกาย กำลังทรัพย์ และกำลังสติปัญญา ในการอบรมสั่งสอนศิษย์ ในการดูแล เพื่อให้ลูกๆนักเรียนทุกคนมีความรู้ ความสามารถตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และเป็นคนดี ซึ่งก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ เมื่อเห็นศิษย์ได้ดีและประสบความสำเร็จ ดังผลงานพอสังเขปดังนี้ รางวัลครูดีเด่นวิชาสังคมศึกษา ของกลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษกลุ่มที่ เก้า สามปีซ้อน รางวัลเหรียญทองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครูผู้ควบคุมการแข่งขัน วงดนตรีพื้นเมืองหมอลำซิ่ง ห้า ปี รางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครูผู้ควบคุมการแข่งขันวงดนตรีพื้นเมืองโปงลาง ห้า ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครูผู้ฝึกสอนการแข่งขัน กิจกรรมปั้นดินน้ำมันระดับประถมวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลระดับเหรียญทองระดับภาค ครูผู้สอนการประกวดกิจกรรมการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงระดับประถมศึกษา รางวัลเหรียญทองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครูผู้สอนกิจกรรมการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ระดับประถมศึกษา สอง ปี และเพลงไทยสากลระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่ง ปี รางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครูผู้สอนการประกวดหนังสั้น หนึ่ง ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลระดับเหรียญทองระดับภาค ครูผู้สอนกิจกรรมการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง เพลงพระราชนิพนธ์ชายระดับประถมศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้สอนกิจกรรมปั้นดินน้ำมันระดับประถมวัย นอกจากนั้นยังเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ของส่วนรวม ปฏิบัติตนตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชามาโดยตลอด มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการเต็มที่ รักษาภาพลักษณ์ และความสามัคคีในองค์กร ตลอดชีวิตการรับราชการครู
หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิม ที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง